ตัวนี้กลับมานะครับ
เดี๋ยวผมถ่าย ก็คือ นะก็คือโอเคทางบ้านแปดเก้าอันนี้ผมพูดแบบตรงกลางเนาะ
ครับเอาพี่ติ๊กมานี่มาฟังด้วยกันเลยพี่มา
อ่าเดี๋ยวฟังฟังฟังแต่นี้ก่อนเลย คือเขาก็อยากรู้แหละว่าส่วนที่มันยื่นออกมาน่ะเขาเคลียร์หรือยัง เออผมก็เลยว่าผมยังไม่ได้เห็นเอกสาร
อ่าครับ
อ่าเดี๋ยวผมเช็คให้อ่าใช่ไหมสุดท้ายผมก็โทรไปหาอ่าทางคุณอ่าโอเคบอกว่าเรียบร้อยออกหมดแล้วทุกอย่างโอเค
ครับ ใช่ครับพี่ครับครับ ครับ
อ่าผมก็เลยโทรมาแจ้งว่าทางนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอ่าผมเลยว่ามันขอเอกสารสำเนาเพราะเพื่อเป็นเอกสารเผื่อมีใครจะมาดูหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าโดยความที่เรานะทำทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยหมดแล้วถูกไหมเออเคลียร์หมดแล้ว
อ่าครับ อ่าครับ ครับ ก็คือ
ส่วนเรื่องอะไรที่มันผลกระทบหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีผลกระทบเรื่องฝุ่นละอองหรืออะไรอย่างเงี้ยทางนี้ก็สามารถที่มีสิทธิ์ร้องได้
อ่าครับ ใช่ครับพี่
แต่ผมไม่ได้พูดอะไรสักคำเรื่อง
อ่าแต่ว่าคือเขาอ่าทางนี้เขาไม่ได้แจ้งเรื่องผลกระทบอะไร
ใช่
ครับนั้นเดี๋ยวผมขอถามข้อนึงนะพี่ฝากถามหน่อยว่าเขาจะอยากรู้ไปทำไม
เราเข้าใจ เออ
ว่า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 สร้างแบบแบบไหน
อ๋อ
ทำไมคุณไม่ไปเรียนวิศวะก่อสร้างวิศวะโยธาครับ
คือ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 อย่างนี้คือคือ
อธิ อธิบายครับ
อ้าว
อย่างนี้อ่าผมอธิบายแบบเป็นกลางนะ
ถ้ากวนตีนมาผมก็กวนตีนกลับอ่ะ
ก็คือ อ่าก็คือแกก็ยังติดค้างที่รอบที่แล้วที่เขามาตรวจ
ใช่ครับ
อ่าว่าทางนี้เห็นทำออกมาแล้วอ่าว่าโอเคใบอนุญาตออกมาหรือยังคือมันจบแค่ตรงนั้นจริงๆ
อ่าครับ ใช่ครับพี่ ใช่
อันนี้ผมพูดแบบตรงกลางผมไม่ได้เข้าข้างใครนะ
อ่าเข้าใจครับ
เออผมก็เลยโทรถามไง เออแค่นั้นอ่าแต่ส่วนเรื่องของผลกระทบเขาก็ไม่ได้มีอะไรในส่วนของผมก็ถามว่ามีผลกระทบอะไรไหม
แต่ไม่จบไง
มันไม่จบไงพี่
แต่ไม่จบไง
คืออะไร
แต่เขาไม่จบไงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไง
อ๋อโอเคแต่ส่วนเอาอย่างนี้การพูดการก็แล้วกันถ้าส่วนไม่จบก็คือถ้าทางนี้
ถ้ากฎหมายนะเอากฎหมายนะเขาไม่ลงวันหมดเขาไม่ลงวันสิ้นที่จะก่อสร้างนะก็ทำได้ถึงปีหน้า
อืม
พูดถึงอ่ะ
เออ อืมแต่ถ้าถ้าจะทำแบบนั้นก็ไม่ติดนะ อืมเพราะว่ามันตามกฎหมายเนอะ
อ่ะ มีหลักฐานนะ
ใช่ไม่กลัวไม่หมายถึงว่าไม่เป็นไรอืม
ก็ทุกทุกคนก็อยู่ในในภาระเรื่องของมีกรอบของตัวเองนี่แหละ
จบ
ถูก
ใช่
การทำงาน
ต้อง
ผมผม
คือ
ถูกต้อง
ก็รู้สิทธิและหน้าที่ผมรู้ผมก็รู้ขอบเขตตรง
อ่าอ่าก็คือโอเคทางนี้ก็คือทางนี้เขาก็ทำถูกต้องแล้วตอนนี้ก็ถือว่าโอเค
ก็จบแล้ว
อ่าฮะครับ
มันจบแล้วครับ
ตอนนี้พี่พี่ไม่คาใจอะไรแล้วใช่ไหมเอาแบบนี้
ถูกต้องเอาในเมื่อคุณมีใบอนุญาตคุณมีทุกอย่างครบหมดแล้วผม
เดี๋ยวโอเค จะดูก่อนไหมครับจะดูก่อนไหม
ไม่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 เป็นไร
อ่าไม่ดูนะไม่ดูแล้วจะพูดทีหลังไม่ได้นะว่าใบอนุญาตไม่ออกนะครับ
ถ้านิติ มันออกแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องขอก๊อปปี้เอง
อ่ะ ไม่ผมไม่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ให้คุณครับใบอนุญาตเป็นของส่วนตัวของลูกบ้านผมครับผมอนุญาตให้ก๊อปปี้ไม่ได้นอกจากนิติครับ
เอ่อตาม
เป็นข้อมูลส่วนตัวลูกบ้านผมครับผมให้ไม่ได้พี่ไอ้ที่ตามกฎหมายครับ
เพราะว่า แล้วก็ลูกบ้านสามารถดูไหมดูได้แต่คัดลอกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอ่าสิทธิส่วนบุคคล
คัดลอกไม่ได้ครับ ผมก็เลยให้พี่มาดูไงแต่พี่คัดลอกไม่ได้ครับเพราะมันเป็นสิทธิ์ของลูกบ้านผมครับ
ถ้า อ่า อ่าโอเค นะ
อันนี้เข้าใจด้วยนะครับ
อะไรเคลียร์
ถ้าพี่จะดูพี่ดูตรงนี้ได้ครับ ห้ามสำเนาห้ามก๊อปปี้ครับ
ดูแล้วไม่จบแล้วจะดูทำไม
อืม
<laughs>
ดูตั้งแต่แบบแบบบ้านตอนแรก ก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูไว้ก็แค่นั้นแหละ
อืมดูไปก็แค่นั้นแหละถูกต้อง
นะคะ
อืม
จบมีอะไรเดี๋ยวหนูคุยกับพี่นะพี่ก็บอกต่อ
อืมอ่าเดี๋ยวเป็นตัวกลางก็แล้วกัน
แต่หนูจะทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าจบเดี๋ยวเป็นตัวกลางก็แล้วกันคุณ
อ่านะครับ เดี๋ยวผมฝากพี่อย่างนะครับฝากบอกเขาด้วยถ้ามีปัญหาบอกลูกน้องผมได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านพี่เพราะผมเข้าใจว่านิติอะดูแลหลายบ้าน
คุยได้เลยเรียกได้เลย
ดูแลหลายบ้านเรื่องมันเยอะแล้วนะครับถ้าเสียงดังบอกได้ฝุ่นดังบอกได้แต่อยู่ในมาตรฐานตามกฎหมายนะครับไม่ใช่เสียงต่อตะโกนแล้วบอกเสียงดังอันนั้นผมก็ไม่ยอมนะพี่
อืม อืม อืม
พี่ผมไม่ตลกขนาดนั้นหรอก
ก็ไม่รู้ไม่รู้ไงไม่ตลกแต่
อืม
ทุกทุก
ที่ผ่านมาก็ตลกไงพี่
ทุกคนคือทำงานในกติกาของตัวเองและหน้าที่ของตัวเอง
ที่ผ่านมาตลกเหรอ
ใช่ครับพี่
แล้วก็ระเบียบอ่าแล้วกฎระเบียบของหมู่บ้านแล้วกฎระเบียบของกฎหมาย
นี่พี่เอาตรงๆนะผมกับเขากำลังจะมีคดีกันอยู่เนี่ย เรื่องงานล่าช้าเนี่ยเป็นเหตุทำงานให้ผมล่าช้าเนี่ยผมเสียหายระยะเวลาเนี่ยผมยังคุยกับเขาอยู่เลยพี่
เอาแล้วคำเออคำถามนิดนึงเนาะนิดเดียวถามได้ใช่ไหมบอกคนไทยด้วยกัน
ทนายผม
ทำไมตอนแรกเนี่ยมันติดชิดอะ
ติดชิด
ถูกต้อง
ใช่ครับติดชิด
ทำไมอะ
หนึ่งตามกฎหมายขออนุญาต ชิดได้ไหมถ้าขอฟังก่อนนะคุณฟังก่อนนะถ้าคุณไม่รู้กฎหมายคุณฟังก่อนนะ
ถูกต้อง อืม
ชิดขอบอาคารได้ครับแต่ต้องได้รับการยินยอมจาก
จากใครครับ
พื้นที่ข้างเคียงครับ
ถูกต้อง
ใช่ในเมื่อพื้นที่ข้างเคียงไม่ยอมทำไมผมต้องหยุดงานครับ
เออไม่ใช่
อ่าฟังก่อนฟังก่อนครับทำไมถึงพื้นที่ข้างเคียงทำไมผมต้องหยุดงานครับและมีการรีไว้แบบไหมครับ
พี่ พี่ พี่ใจเย็น
คุณฟังก่อนคุณฟังก่อน
อ่าโอเค
ทำไมต้องมีการรีไว้แบบไม่นั้นผมสร้างชิดไม่ดีกว่าเหรอทุกบ้านชิดได้ครับแต่ต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของข้าง
เออ
ข้างเคียงครับถ้าเจ้าของข้างเคียงไม่ยอมต้องมีการปรับแบบครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกต้องคุณก็รู้อยู่นี่
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่มาไม่แป๊บนึงแป๊บนึงรู้เอ่อข้อกฎหมายข้อนี้ผมรู้อยู่แล้วถูกต้องไหมพี่ก็พูดเอง
ใช่ไหมแล้วคุณมีปัญหาอะไรเนี่ย ใช่ใช่ อ่าแล้วมีการปรับแบบไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีเอกสารนิติไหม
ทำไมก่อนที่จะทำไม่มีการบอกอ่ะ
ลูกบ้านมีปัญหา
ผมไม่ทราบไม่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 ตามกฎหมายก่อนพี่
ถามถามถามฟังหน้าที่ผมไหมครับที่จะต้องมานั่งบอกลูกบ้านผมรู้จักคุณไหมไม่รู้จัก
ตามกฎหมาย ไม่ใช่ไม่ใช่เอาพี่รู้อยู่แล้วนี่ว่า
ฟังฟังฟังก่อนฟังก่อนผมรู้จักคุณไหม ผมไม่ได้รู้จักลูกบ้านทุกหลังผมต้องมานั่งบอกพี่ครับผมจะสร้างนี้พี่ครับผมจะสร้างนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมครับหน้าที่ผมส่งแบบให้นิติครับนิติคอมเมนต์แบบครับ
ตาม
ผมไม่มีหน้าที่ต้องบอกลูกบ้านทุกหลังว่าผมจะทำแบบนี้นะครับไม่ใช่หน้าที่ผมเข้าใจไว้ด้วยพี่
ไม่แต่คือรั้วมันคือส่วนของของสองฝั่งถูกไหมครับตามกฎหมาย
รั้วส่วนกลางอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่รั้วที่ติดอย่างเงี้ยครับมันคือส่วนของเราคนละครึ่งถูกไหมครับ
รั้วตรงนี้ก็คือห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบใช่ส่วนกลางห้าสิบสิบมีการฟังก่อนมีสิทธิ์ใช้รั้วยี่สิบเซน
ใช่ ถูกต้อง
บ้านนั้นบ้านเขาใช้ได้สิบเซนบ้านพี่ใช้ได้สิบเซนเพราะฉะนั้นผมตัดปัญหาผมไม่เทินอะไรบนรั้วฟังก่อน
ถูก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การตัดปัญหานะคุณไม่ได้เคยแจ้งเรา
ผมไม่เธอผมไม่เทินอะไรบนรั้วผมรู้กฎหมายอยู่แล้วพี่
คุณไม่เคยแจ้งเรามาก่อนเลยว่าคุณจะทำ
ก็ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องไปวิ่งแจ้งไงพี่
เอ้าแล้วทำตรงนี้มันส่วนของใครก็
ส่วนของใคร
ก็คนละครึ่งไม่ใช่หรอ
คนละครึ่งแล้ว
ตามกฎหมายมันคนละครึ่งหรือเปล่า
พี่พี่พี่อย่าแถได้ป่ะ
แล้วกฎหมายอะไรอ่ะเขาทำตามนี่ไงคุณจะไป
ไม่ใช่ผมถามว่าตอนแรกเนี่ย
พี่อยากแถได้ไหมพี่แบบมีการรีไว้อยู่แต่พี่เอกสารนี่นิติมี
เอ่อถ้างั้นคุณเก่งคุยผมว่าคุยมันไม่รู้เรื่อง
เออ พี่
คือคืออย่าง
ว่ะ
อะไม่รู้เรื่องพี่อะไม่รู้
นี้ครับคือโอเค
เออ
เรื่อง
ทางนี้โอเคมีครับทางนี้เขาปรับให้
เรียบร้อยไม่ไม่ผมว่าพูดถึงตอนแรกเลยเนี่ยที่มันติดขนาดนั้น
ก็คือทุกอย่าง
ตอนแรก
ทำไมไม่มีการขออนุญาตในเมื่อ
ใช่ครับ เราขออนุญาตไปแล้วนิติมีการคอมเมนต์รีไว้มาทีหลังเรารื้อให้ไหมเราทำให้ไหมครับ
คุณรู้อยู่แล้วว่าเราขอ แป๊บหนึ่งครับพี่ผมเข้าใจว่าพี่ revise หรืออะไรต่างๆเข้าใจ
พอเหอะตอนนี้คุยกับเออแม่งไม่รู้เรื่องว่ะไปกลับมาทำงานมีปัญหาเอาขึ้นศาลก็แล้วกันไปพี่ไม่คุยแล้วฝากศาลนิติ
แต่ถ้ามีอะไรก็มาทำได้ครับผม
ได้ครับพี่ผมทำตามกฎทุกอย่าง
เดี๋ยวขอสำเนาก่อน
ผมทำตามกฎทุกอย่าง
ก็ก็ตามนี้
เดี๋ยวผมตามพอนิติเลยนะ
เสียเวลา